สวัสดีครับ พบกับอาชัยคลิปหนึ่งนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้จัดทำคลิปเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เอาเวลาไปทำกสิกรรมปลูกผักปลูกหญ้านะครับ วันนี้พอมีเวลาก็อยากจะมาคุยเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับ ในวันนี้อาชัยก็จะมาคุยเรื่องของ ถั่วเหลืองนะครับ ซึ่งถั่วเหลืองเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็เคยได้ข้อมูลมาเยอะมากนะครับ ทั้งในแง่ที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ซึ่งงานวิจัยสมัยก่อนๆก็จะ โน้มน้าวให้เรากินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะครับ ว่าถั่วเหลืองมีประโยชน์อย่างไรบ้างอะไรมากมายเต็มไปหมดนะครับ และงานวิจัยในยุคหลังก็เริ่มมีงานวิจัยมาว่าถั่วเหลืองมีปัญหานะครับ ไม่ควรจะกินเข้าไปเพราะว่าอาจจะก่อเกิดโรคได้นะครับ ก่อเกิดความเสื่อมต่อร่างกายได้นะครับ ก็ถ้าเป็นในแง่ของงานวิจัยที่ support หรือรองรับบอกว่าดีเนี่ยยังไงมันก็น่ากินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งใครไปเปิดหาข้อมูลก็จะเจอสารดีๆมากมายนะครับ แต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของสิ่งที่มีปัญหาดีกว่านะครับ ถ้าเราไปหาข้อมูลนะครับในยุคปัจจุบันนี้เราจะเริ่มมีข้อมูลมาว่า ถั่วเหลืองเนี่ยนะครับจะมีอยู่สามเรื่องหลักๆนะครับ ย่อยๆไม่ต้องไปพูดแล้วนะครับ เอาสามเรื่องหลักๆ เรื่องที่หนึ่งคือ มันเกี่ยวกับว่าถั่วเหลืองเนี่ยมีไฟโตเอสโตรเจนนะครับ ก็คือเป็นฮอร์โมนใกล้เคียงกับเป็นสารชนิดหนึ่งที่อยู่ในถั่วเหลือง ซึ่งคล้ายหรือใกล้เคียงกับฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงจะมีฮอร์โมนตัวนี้เยอะนะครับ ซึ่งก็กล่าวกันว่าในถั่วเหลืองเนี่ยมันจะมี ฮอร์โมนตัวนี้มาก ซึ่งถ้ามีฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปในร่างกายมากเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเสียสมดุลนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะเกิด ซีสต์นะครับ ถุงน้ำหรือว่าเป็น tumor เป็น cancer หรือเป็นถึงขั้นมะเร็งนะครับ ที่เต้านมหรือที่รังไข่ โดยเฉพาะ จุดศูนย์รวมของเขาเรียกว่าระบบสืบพันธุ์นะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือถั่วเหลืองเนี่ย มันมีฤทธิ์ในการกดฮอร์โมนไทรอยด์นะครับอ่าเรื่องที่สามคือถั่วเหลืองเป็น จี เอ็ม โอ นะครับ เป็นพืชที่ไม่ควรจะกินเข้าไป เพราะอาจจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้เกิดการกลายพันธุ์อะไรต่อร่างกายนะครับ สามเรื่องนี้ค่อนข้างที่ใช้เวลาในการพูดคุยค่อนข้างนาน ซึ่งอาชัยไม่อยากจะทำคลิปให้มันยาวเกินไป ก็จะทำเป็นสามตอนนะครับ ในตอนแรกเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับในถั่วเหลืองที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนว่ามันมีผลต่อร่างกายขนาดนั้นจริงหรือนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่า ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยคือโครงสร้างที่คล้ายคลึงกับฮอร์โมนเพศ โดยเฉพาะผู้หญิงเพศหญิงนะครับจะมีเยอะ ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนหลักๆที่มีอยู่ในมนุษย์เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นที่ต่อมไร้ท่อนะครับ อย่างเช่นรังไข่นะครับ หรือว่าที่เต้านมนะครับ ซึ่ง บริเวณต่อมไร้ท่อเหล่านี้มันก็จะ ดึงสารตั้งต้นบางอย่างอย่างเช่นคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็สารประกอบบางตัวเนี่ยมาประกอบกันให้เป็นโครงสร้างของฮอร์โมนเพศที่เรียกว่าเอสโตรเจนนะครับซึ่งเอสโตรเจนมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับช่วยในระบบสืบพันธุ์นะครับในระบบ การ ต้านอนุมูลอิสระนะครับการคงสภาพร่างกายโดยเฉพาะในผู้หญิงนะครับซึ่งถ้าขาดฮอร์โมนตัวนี้ไปเนี่ยก็คือจะ สภาพร่างกายคือจะเสื่อมสลายเร็วมากคือพูดง่ายๆว่าจะแก่เร็วนะครับอย่างที่ว่าพอคนที่ อายุมากขึ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงเนี่ยผิวหนังก็จะเหี่ยวย่นนะครับคอลลาเจนอิลาสตินในผิวหนังจะเริ่มค่อยๆเสื่อมสภาพเร็วขึ้นถ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่เพียงพอนะครับทีนี้นะครับปรากฏว่าในถั่วเหลืองเนี่ยมีเยอะเมื่อคนกินถั่วเหลืองเข้าไปแล้วนะครับก็กลัวว่าพอมันเยอะเนี่ย มันก็จะมีผลเสียเหมือนกันผลเสียของมันก็คือ มันจะทำให้ เกิดความผิดปกติในต่อมไรท่อหรือในจุด receptor ที่มันทำงานอยู่ นะครับเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนจะไหลเวียนในระบบเลือดนะครับแล้วก็ไหลเวียนวิ่งเข้าวิ่งออกในต่อมไร้ท่อดังกล่าวอย่างเช่นเต้านมหรือว่าในมดลูกนะครับทีนี้ ในถั่วเหลืองเนี่ย ที่ว่ามันมีเยอะเนี่ยเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนในถั่วเหลืองเนี่ยมีความแตกต่างกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สร้างขึ้นในต่อมไร้ท่อในร่างกายหรือไม่นะครับจริงๆแล้วคือมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งใกล้เคียงมีความคล้ายคลึงแต่ยังมีความแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่า ร่างกายเนี่ยเมื่อรับอะไรเข้ามาก็ช่างนะครับแม้แต่เราจะไม่ได้รับผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเลยก็ตามเราจะไม่ได้รับเอสโตรเจนจากธรรมชาติเลยก็ตามแต่ร่างกายเราก็ยังสามารถที่จะสร้างเอสโตรเจนขึ้นมาเองได้โดยสารประกอบในร่างกายอย่างเช่นคอเลสเตอรอลนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าพอเรารับเข้ามาด้วยล่ะทั้งๆที่ร่างกายเราสร้างอยู่แล้วและพอเรารับเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าร่างกายเราสร้างได้น้อยลงหรือสร้างได้ไม่เพียงพอ มันก็จะเอาไอตัว ไฟโตเอสโตรเจนจากธรรมชาติจากพืชอาหารที่เรากินเนี่ยเข้าไปนะครับแล้วก็ไปทำ recover ในต่อมไร้ท่อนะครับในจุดต่างๆอย่างเช่นเต้านมหรือรังไข่เพื่อที่จะแปรสภาพให้เป็นของร่างกายซะก่อนถึงร่างกายจะเอาฮอร์โมนตัวนั้นไปทำงานได้ไม่ใช่ว่าเอ้ยฮอร์โมนจากถั่วเหลืองเข้ามาแล้วไม่ต้องผ่านอะไรเลยคือไปบังคับให้ร่างกายทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้เลยคือจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นนะครับ ในพืชสีเขียวจะมีสารที่เรียกว่าคลอโรฟิลนะครับเมื่อเรากินสารคลอโรฟิลเข้าไปในร่างกายเนี่ยสารคลอโรฟิลมีความใกล้เคียงนะครับคล้ายคลึงกับเม็ดเลือดแดงของเรามากเม็ดเลือดแดงก็คือสารฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับกับคลอโรฟิลเนี่ยมันมีโครงสร้างทางเคมีที่ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกันมากเลยแต่ มันเราไม่สามารถที่จะกินน้ำพืชผักสีเขียวเข้าไปหรือกินใบพืชผักสีเขียวเข้าไปแล้วจะเป็นเลือดเราทันทีพอเข้าไปในร่างกายแล้วเป็นเลือดเลยไม่ใช่ร่างกายเราจะต้องใช้สารเหล่านี้นะครับผ่านกระบวนการ factor ต่างๆนะครับเป็นสารตั้งต้นบ้างนะครับเป็นการสารประกอบใหม่บ้างเพื่อที่จะแปรสภาพให้เป็นของร่างกายเรา นะครับถ้าไม่นั้นเนี่ยใครกินน้ำคลอโรฟิลหรือน้ำผักสีเขียวมากๆเลือดในร่างกายก็จะเกินเพราะเลือดจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเม็ดเลือดแดงหนาแน่นจนเลือดเป็นโคลนแล้วเราก็ตายเราก็อยู่ไม่ได้แต่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นร่างกายจะไม่ใช้ ถ้าร่างกายเนี่ยเพียงพอแล้วเขาก็จะขับสิ่งเหล่านั้นทิ้งเป็นรูปแบบของของเสียออกจากร่างกายนะครับเช่นเช่นเดียวกันกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มาจากพืชมันไม่สามารถที่จะไปตกค้างในร่างกายมากจนกระทั่งก่อเกิดปัญหาทางด้านความผิดปกติได้เลยนะครับยกเว้นว่าเรากินในปริมาณที่มากเกินขอบเขตธรรมดาซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเราอาจจะต้องกินถั่วเหลืองที่ให้ได้ฮอร์โมนเอสโตรเจนล้นเกินเนี่ยวันละหนึ่งกิโลกรัมซึ่งแปรสภาพจากถั่วเหลืองดิบหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย กินติดกันต่อเนื่องทุกวันทุกวันเนี่ยซึ่งมันไม่สามารถที่จะมีใครกินได้ขนาดนั้นจนกระทั่งกระบวนการร่างกายไม่สามารถจะจัดการออกมาได้ นะครับตรงนี้นี่เอง เราจึงนะครับต้องทำความเข้าใจใหม่ว่าร่างกายของเราสามารถที่จะนะครับขับสารเกินบางอย่างที่ร่างกายไม่ต้องการออกจากร่างกายเพราะสารเหล่านี้ที่เรากินเข้ามาจากธรรมชาติเรียกว่าสารอินทรีย์ไม่ใช่สารอนินทรีย์นะครับร่างกายสามารถที่จะขับทิ้งออกมาเหมือนกับเราดื่มน้ำอะครับ ถ้าเราชั่งน้ำหนักตัวแล้วคูณด้วยอ่าสี่สิบนะครับสี่สิบซีซีเช่นเราหนักหกสิบกิโลกรัมก็คูณด้วยสี่สิบได้เท่าไหร่ก็เป็นจำนวนน้ำที่เราต้องกินเพียงพอในหนึ่งวันถ้าเรากินน้ำมากกว่านั้นสองเท่า ร่างกายเราไม่สามารถเอาน้ำมาบวมอยู่ในร่างกายร่างกายเราก็ต้องขับน้ำส่วนที่เกินออกไปนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นเจเนติกเป็นกลไกที่ร่างกายของเราพยายามจะสมดุลตัวเองขอให้สิ่งนั้นเป็นธรรมชาติและร่างกายเราจะ ส่งออกหรือกักเก็บไว้ใช้ตามความจำเป็นของร่างกายนะครับแต่ทีนี้ก็มีงานวิจัยนะครับหลังๆพยายาม ยกข้อมูลขึ้นมาว่า เมื่อเรากินฮอร์โมนเอสโตรเจนจากพืชจากถั่วเหลืองเข้าไปมากๆเนี่ยมันจะเกิดการบวมการเกิดซีสต์ถุงน้ำหรือเกิดเป็นก้อนมะเร็งอะไรขึ้นก็ตามนะครับ สำหรับอาชัยเนี่ยอาชัยคิดว่างานวิจัยในยุคหลังๆเนี่ยมันก็มีตัวแปรที่ค่อนข้างสูงซึ่งตัวแปรบางอย่างอาจจะมีผลมากกว่าสิ่งที่เขาวิจัยอยู่ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ฮอร์โมนเพศที่มีปัญหาในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็คือ Chemical Estrogen Hormone ซึ่งเป็นโครงสร้างของคล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงมากแต่มันมาในรูปแบบของสารอนินทรีย์ไม่ใช่สารอินทรีย์เหมือนมาจากพืชนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมาจาก โฟมสารพลาสติกต่างๆนะครับจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับโพลีเอสเตอร์โพลีเอสเทลีนนะครับซึ่งเวลาที่แปรสภาพมาเป็นแก้วน้ำมาเป็นชามมาเป็นถุงพลาสติกที่เราใส่อาหารในทุกวันนี้เมื่อโดนปฏิกิริยานะครับความร้อนนะครับโดนไฮโดรเจนโดนออกซิเจนโดนอะไรก็ตามเนี่ย ปฏิกิริยาเหล่านี้จะเร่งให้สารพลาสติกเหล่านี้เนี่ยมันละลายลงมานะครับยกตัวอย่างเช่นถุงที่เราใส่อาหาร ซื้ออาหารมากินแล้วก็ พอใส่มามีความร้อนมีน้ำเข้าไปกระทำเนี่ยมันก็เลยเกิดการละลายสารออกมาสารที่ออกมาก็ยกตัวอย่างเช่นไดออกซินนะครับโนนิลฟีนอลหรือบิสฟีนอล เอ ซึ่งสารเหล่านี้เป็นสารก่อมะเร็งอย่างชัดเจนที่เต้านมและที่รังไข่ก็ได้นะครับซึ่ง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนื่องจากว่าสารเหล่านี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับฮอร์โมนเพศแต่พอมันเข้าไปในร่างกายเนี่ยร่างกายจัดการไม่ได้เหมือนสารอินทรีย์ที่มาจากถั่วเหลืองที่เป็นไฟโตเอสโตรเจนนะครับเมื่อพอมันเข้าไปในร่างกายมันจะไหลเวียนเข้าสู่ระบบ receptor ที่ รองรับมันก็คือเต้านมหรือรังไข่หรือเป็นจุดที่มันสามารถแปรสภาพฮอร์โมนเพศโดยตรงมันก็วิ่งเข้าไปพอมันวิ่งเข้าไปในระบบไหลเวียนมันเข้าไปอยู่ในต่อมไร้ท่อเนี่ยร่างกายจัดการไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพลาสติกครับมันเป็นสารที่ร่างกายจัดการไม่ได้เหมือนกับ อินทรีย์วัตถุที่เรากินจากอาหารซึ่งสารเหล่านี้เมื่อเข้าไปเนี่ยมันก็เกิดการไปตกค้างอยู่ใน ทางเดินต่ออยู่ใน เขาเรียกว่าต่อมนะครับพวกต่อมไร้ท่อเหล่านี้ทำให้เกิดสภาวะการอักเสบที่ต่อมไร้ท่อเกิดการบวมน้ำเหลืองเป็น ซีสต์เป็นถุงน้ำต่างๆขึ้นหรือการอักเสบในระยะยาวมันก็พัฒนาสู่การเป็น tumor นะครับเป็นก้อนเนื้อที่ผิดปกติและแบ่งตัวอยู่ตลอดเวลาหรืออาจจะพัฒนาไปสู่การเป็น cancer ที่เรียกว่ามะเร็งก็คือพัฒนาไปเป็นมะเร็งเลยนะครับซึ่งเหล่านี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเราถามว่าเราพุ่งเป้าไปที่ถั่วเหลืองมีปัญหาถั่วเหลืองมีปัญหาน้ำเต้าหู้มีปัญหาก้อนเต้าหู้ที่เรากินมีปัญหาแต่เราไม่เคยกลับไปดูเลยว่าเอ๊ะแล้วทุกครั้งที่เรากิน ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอย่างเช่นน้ำเต้าหู้เนี่ยเราใส่ถุงพลาสติกมาหรือเปล่า นั่นคือตัวจริงเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่มีความชัดเจนมากนะครับทีนี้ ถ้าวันหนึ่งเรากินน้ำเต้าหู้หนึ่งถุงที่มาจาก ถุงพลาสติกแบบเนี้ยบรรจุถุงพลาสติกแบบนี้มาเท่ากับเรารับมาแล้วแล้ววันนั้นเราไม่ได้กินแค่นี้เราไปกินเย็นตาโฟเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเราไปกินบัวลอยเราไปกินอาหารอีกหลายอย่างที่มากับถุงพลาสติกเหล่านี้นะครับและละลายสารพวกนี้เหล่าเหล่านี้มาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรารับเยอะมากพอเรารับเยอะรับเยอะรับเยอะเรื่อยๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือสารเหล่านี้น่าจะมีความชัดเจนมากกว่าด้วยซ้ำ ว่ามันมีปัญหาจาก ตัวแปรอื่นด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณจะอะไรคุณก็โยนใส่แต่ถั่วเหลืองถั่วเหลืองถั่วเหลืองอย่างเดียวนะครับซึ่งในงานวิจัยมากมายที่บอกว่าเทสกับมนุษย์มนุษย์ที่กินถั่วเหลืองผมก็อยากจะทราบว่ามนุษย์ที่กินถั่วเหลืองในงานวิจัยเหล่านั้นเขายังกินอาหารผ่านถุงพลาสติกหรือไม่ซึ่งบางทีเขาอาจจะกินมากกว่าการกินถั่วเหลืองด้วยซ้ำนะครับบ่อยกว่าด้วยซ้ำซึ่งปัญหาตรงนี้นี่เองนะครับเราจึงต้องกลับมามองใหม่นะครับถ้า เข้าใจในมุมมองนี้ ก็เราก็ต้องจัดการ การแปรรูปผลิตภัณฑ์กินเองจากถั่วเหลืองนะครับอย่างเช่นทำเต้าหู้เราทำเองได้ไหมโอ้มันยากเกินไปทำไม่ได้เราทำนมถั่วเหลืองได้ไหมถ้าเราพอจะทำได้เราก็ทำนมถั่วเหลืองกินเองในรูปแบบของ ใช้หม้อสแตนเลสซึ่งปลอดภัยคุณไม่ได้ใช้หม้อมีเนียมซึ่งจะไปเจอกับสารอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์อีกนะครับคุณก็ใช้ หม้อสแตนเลสต้มเองทำเองแล้วคุณกินเองถ้าคุณทำได้อย่างนั้นเนี่ยนะครับคุณจะไม่ได้รับตัวแปรที่มีความเสี่ยงมากกว่า นะครับซึ่งตรงนี้เราต้องกลับมาดูกันใหม่ ถั่วเหลืองมีการกินมาตั้งแต่ในยุคสมัยนับพันพันปีในในญี่ปุ่นในจีนในทั่วโลกมีการกินมานานแต่การกินในยุคนั้นมันไม่มีเรื่องของ พลาสติกเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับณปัจจุบันนี้พลาสติกเป็นตัวแปรที่ใหญ่มากนะครับถ้าให้อาชัยมาโทษถั่วเหลืองตอนนี้ก็โทษพลาสติกอาชัยขอโทษพลาสติกเต็มๆเลยครับจะไม่โทษถั่วเหลืองเลยนะครับเพราะว่าถั่วเหลืองมันเป็นอินทรีย์สารนะครับมันไม่ใช่อนินทรีย์สารเหมือนพลาสติกที่ร่างกายเราไม่มีวิวัฒนาการมาจัดการอะไรมันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็ อยากจะพูดถึงเรื่องของ ความน่าจะเป็นนะครับว่า อันตรายที่เกิดขึ้นถั่วเหลืองอาจจะไม่ใช่ตัวแปรหลักก็ได้นะครับอ่าแล้วส่วนใน คลิปต่อไปนะครับหรือในตอนต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องของภาวะถั่วเหลืองกดฮอร์โมนไทรอยด์นะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ